สวัสดีค่ะพ่อมนค่ะ
สวัสด
สวัสดีครับพ่อมนครับสวัสดีครับ
ี สวัสดี
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อมนเนาะค่ะ เป็นคลิปแรกค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันกับพ่อมนเนาะค่ะสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี เนาะค่ะ ให้ได้รับทราบกันเนาะค่ะ ว่าสาวหนิงนี่กับบ่าวทองพูนเนาะค่ะเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเฮ็ดคลิปผ่านช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ ช่องทางอื่นบ่มีค่ะ ค่ะก็ฝากท่านผู้ชมติดตามได้เนาะค่ะทั้งช่อง YouTube ช่องทางเดียวค่ะ ค่ะ คุณพ่อม่นนี่ฝันมื้อใดนอ คุณพ่อฝันมื้อใดคะ
ฝัน ฝันมาสามมื้อแล้ว
ฝันมาสามมื้อแล้วเนาะค่ะ
สาม
มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่เนาะค่ะสาวนิ้งมาตามคุณพ่อค่ะ ช่วงสีเที่ยงเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่าฝันมาสามมื้อเพราะฉะนั้นคุณพ่อก็สิฝันประมาณวัน
มันจันทร์ครับ
วันจันทร์นี่เนาะบ่าวทองพูนเนาะ
มันจันทร์วันอาทิตย์ครับผม
ค่ะ จันทร์อังคารพุธเพราะว่ามื้อนี้วันพุธเนาะค่ะ
ครับ
สามมื้อมื้อนี้วันพุธคุณพ่อฝันว่าจังไดนอ
ฝันว่าไปพ้ออันผีผู้ตายนะผู้มันตายนะไปพ้อขี่รถเพิ่นออกรถจักรยานใหม่ๆมา
ค่ะ
ได้ไปพ้อได้ไปทวงว่าโอ้ออกรถใหม่ตัวนี่
ค่ะ
เออออกรถใหม่เห็นนะออกรถมาใหม่เห็นนะอันเป็นรถจักรยานออกมาใหม่ออกมาวานนี่เพิ่นว่าเนี่ย
ค่ะ
บ้านเนี่ยเพิ่นก็ได้ว่าได้ถามเพิ่นอันคือแต่งตัวงามคักแท้ถามเพิ่นถามผีผู้ตายเนาะ
ค่ะ
คือแต่งตัวงามคักแท้ห้วยเพิ่นว่าอันสิสิเอาผู้ใหม่แล้วเมียเพิ่นว่าเจ้าผู้ใหม่
อืมสิเอาผู้ใหม่ได้ได้เมีย
เออเสีย
ผีผู้เพิ่นตายนั่นบ่คะเว้า
ผีผู้มันตายนั่นนะ
อืม
แต่งตัวเสียเสียบใน
ค่ะ
นั่นก็ไล่รถจักรยานใหม่อันเสียเอาเมียผู้ใหม่แล้วนะ
ค่ะ
ผู้ผู้เก่าบ่เอาหรอกนะเนี่ย
อืม
นะอันเจ้าซื้อเลขที่ว่าคู่มือนี่เพิ่นว่าเจ้าซื้อเลข
ผีผู้เพิ่นตายเพิ่นถามคุณพ่อบ่
เอออันเจ้าซื้อเลขที่ว่าคู่มือนี่โอ้ยซื้อแน่มันบ่จักเลขที่นี่มันตัวใดล่ะเลขมันได้ถามเพิ่นนะ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้ตอบว่าโอ้ยศูนย์สองสองศูนย์นั่นล่ะเพิ่นว่า
อืม
อัน หันไผสิซื้อนำบอกโลดเด้อเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าเนี่ยนะ
ศูนย์สองสองศูนย์
เออเพิ่นเพิ่นเว้าสองสองสองขวบเพิ่นว่า
อืม
ศูนย์สองสองศูนย์นะล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
เสือเด้อเพิ่นว่าเพิ่นว่า
ค่ะ
อันสิบอกอีกอยู่ดอกเพิ่นว่า
สิบอกอีกอยู่ดอก
เออบ้านนี้
อืม
เพิ่นก็อันขี่รถจักรยานไปเลยว่าขี่รถจักรยานใหม่ๆ
ค่ะ
ไปไปก็อันเดียวน้ำก้นเพิ่นหายไปเลยวัน
คุณพ่อนี่รู้จักเพิ่นบ่คะ
ก็เลยหุ่มเมียวัน
ก็เลยหูเมื่อ
เออก็เลยหุ่มเมียเพิ่นขี่รถหนีนะเพิ่นบอกเลยเพิ่นบอกเลขมันขี่รถจักรยานหนี
ขี่รถ ค่ะ
เสียเสียบในแต่งตัวกูวันยัง
อืม
โอ้เป็นผู้บ่าวตัว
รู้จักกันอยู่บ่คะนี่คุณพ่อ
จักหันบ่ย้านนะก็คือเราบ่ตาย
อืม อืม
นะ
เพิ่นตายโดนแล้วบ่คุณพ่อ
ผีผีเพิ่นว่าอุ้ยตายมากเลยห้าหกปีแล้ว
เพิ่นอายุจักปีคะตอนเพิ่นตายจำได้บ่
จำได้
จักปีคะคุณพ่อ
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดปีเนาะค่ะ ตอนเพิ่นเสียชีวิต แต่คุณพ่อเพิ่นก็บ่บอกเนาะค่ะว่าเป็นผู้ใดเนาะค่ะ
ห้าสิบเจ็ด
ค่ะ ห้าสิบเจ็ดปี
ห้าสิบเจ็ดปี
แต่ว่าเพิ่นบอกมาเลยแม่นบอกคุณพ่อว่าสองศูนย์ศูนย์สอง
เออเพิ่นบอกมาเด้อเห็นว่าเสือรถศูนย์สองสองศูนย์นั่น
ครับ
อืม
ว่านะ
เลขผีบอกค่ะท่านผู้ชม
เลขผีบอก
ปั่นจักรยานมาบอกเลยเพิ่นว่า
อืม แต่ว่าเป็นผู้ชายแม่นบอกคุณพ่อ
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายเนาะค่ะ
มี
บอกเลขแล้วก็หนี
แต่ว่ารถจักรยานใหม่ใหม่
อืม
อืม
ใหม่เลยเหลี่ยมหม่องหม่อง
คือจังออกใหม่เลยว่าซั่นซะ
ไม่ไม่เลยนั่นเออซื้อมาว่านนี่คนนั้น
อืม ค่ะ
จักรยาน
ไปจั่งใดจั่งมาพ้อกันในความฝัน
ทีนี้อันไปพ้อกันอยู่มันมันมันเป็นอันหน้าตัวนั้นตัวบนใหญ่นี้นั่น
ไปพ้อกันอยู่นา
บนเฮียนไป อืมบนใหญ่นี้นะ
ค่ะ
หน้าบนตะกี้อยู่อยู่แปะกันนะ
อืม
อันไหนนี่หน้าทงเก่าพอกันอย่างหันมันมันก็ขี่รถมามาหน้ามาหน้าบนหน้าของเก่าน่ะนะ
ค่ะ
หน้าของเก่า
ก็เลยได้พ้อกันเนาะค่ะ เหมือนเพิ่นมาบอกเลข เว้าง่ายๆซะก็ส่ำว่าผีมาบอกเลขเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นตายไปแล้วเนาะคุณพ่อ ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
เออ บ่มีมีเท่านี้ละ
คุณพ่อเพิ่นก็ฝันสั้นๆค่ะฝันบ่ยาวเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ครับก็ฝากเนาะครับเนาะฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ติดตามช่องสาวหนิงพารวยกับทองพูน Channel ครับผมผ่านทางช่องทาง YouTube ได้ช่องทางเดียวเนาะครับเนาะบ่มีช่องทางอื่นครับผม
ค่ะก็ฝากติดตามนำเนาะค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปเนาะค่ะสาวหนิงพารวยท่องพูน Channel ฝากติดตามเป็นกำลังใจเนาะค่ะกำลังใจให้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะความฝันเด็ดๆค่ะได้รับชมรับฟังกันสุขุสุคนค่ะค่ะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อม่นหลายๆค่ะที่พ่อม่นเพิ่นฝันและเพิ่นก็บ่แพงตัวเลขบ่แพงความฝันเนาะค่ะมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อม่นเบิดสุขุสุคนค่ะในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะค่ะขอบคุณพ่อม่นหลายๆค่ะขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อม่นค่ะพ่อม่นนี่เพิ่นฝันว่าคนตายเนาะค่ะคนที่เพิ่นหูจักขี่จักรยานมาเพิ่นว่ามาบอกเลขเพิ่นเนาะค่ะเลขตัวนั้นก็คือสองศูนย์เนาะค่ะเป็นเลขคนตายบอกค่ะแล้วก็อายุของคนตายห้าสิบเจ็ดปีเนาะค่ะห้าสิบเจ็ดเป็นอายุของคนตายค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อม่นค่ะที่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดเพิ่นว่าเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อม่นเบิดสุขูสุคนค่ะในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะอย่าลืมกลับนำเด้อค่ะท่านผู้ชมสองศูนย์ศูนย์สองเนาะค่ะห้าเจ็ดเจ็ดห้ากลับนำค่ะกันไว้ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ